My weakness comes and goes.
ผมนี้ผมแบงค์นะครับ ไปดูนิกตื่นกันนะเอาไปเริ่มกันเลยดีกว่า แล้วก็บอกสอนทำนะผม ใน map aonepiecegame นะ แล้วเริ่มกันเลย ก็มาดูกันที่ skill แรกเลยนะครับผมนะ คือ skill Q นะ เริ่มกันเลย โอ้สวยอยู่นะ แต่เนี่ยดู Q ส่วน skill E ก็ต้องแบบนี้นะผม skill รอบนึงครับผมนะ มันจะเป็นเหมือนเคนนะ รอบนึง ต่อไปก็ skill R นะผมนะ R นะ นี่นะดูเลือดนะ เห็นไหมมันจะ รีเลือดเร็วนะ skill F นะฮะ เป็น ท่าฟีนิกซ์แบบ แค่ปีกครับ แล้วก็พอแต่นี้เห็นละเราจะอยู่กลางอากาศ แบบนี้เราก็ใช้แบบนี้ได้นะครับผมนะ ใช้ฟาร์มได้ดีนะฮะ ส่วน skill T คือแปลงร่างใหญ่นะผมนะ นี่ฮะ มันจะหัน ไปดูข้างหน้าไม่ได้นะผมนะ ก็เหมือนกับ skill F นะครับผมเห็นนะ อันนี้ดูอีกรอบนะเลือดเลยเท่านี้รีแป๊บเดียวเสร็จนะครับ รีโคตรไวอ่ะ วันนี้ลองไปบวกกับบอสดูไหมโอเค แล้วเกมมาเริ่มเลย นี่ โยไปด้วยแล้วก็โจมตีไปด้วยนะดีจริงๆ เจ็บนะเนี่ย เรียกอย่างนะฮะ ถ้าเราเปลี่ยนไปใช้อันอื่นเนี่ยจะหลุดจากการแปลงร่างทันทีเลยนะ ใช้ผลอย่างเดียวนะ แต่มันก็กิน stamina นะผมถ้าระยะร่างใหญ่ขนาดเนี้ย โคตรกิน stamina เลย นี่นะ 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 มี stamina มากเลยนะ มันจะเลือดดีมากเลย ไปเลย นี่นะ นี่ไง โอ้เจ็บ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  จาก stamina มาจาก stamina 40,000หมดหลอดแล้ว แล้วมาเป็น half ก็ได้ ไม่โดนอีกว่าว โอเคเรียบร้อย เอาละเราไปดูวิธีการทำเลยดีกว่าครับผม ที่เราจะไปนะคือเกาะนี้เห็นไหมเห็นตรงเมาส์ที่ผมชี้ เกาะนั้นเลยครับ ไปเลย มันจะมีแต่ไม่รู้กันความรู้สึกเพียง เอาเพียงทางไหนไปเร็วนะ เรามาถึงเกาะแล้วนะผม สำหรับตัวรับ quest กับตัว spawn ก็อยู่ตรงนี้นะผม เลย ครับ คนดังคนดัง เจ็ดคนดังไป พอรับ quest เสร็จแล้วนะผมนะมาตีได้เลยครับ จุดตีก็ผมแนะนำตรงนี้เลยนะผมนะจุดตี ผมแนะนำจุดตีตรงนี้เลยนะ ครับแล้วก็ ตีอย่างนี้ไปเรื่อยๆเลยครับ แนะนำใช้ไอ้3ตัวนี้นะผมนะ เก็บไปเลย1นะ2 3นะอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับ ถ้าเป็นฟีนิกซ์ธรรมดาก็ Q กับ F นะผม ไปเรื่อยๆครับ ชิวๆได้เห็นไหม เรื่อยๆครับ เอาไว้บวกตรงๆนะครับผมทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆแหละก็ได้เอง แบบนี้ครับ ก็แตกเองเอ้า แล้วแตกเลยผมนะ ก็ ทีนี้ได้เงินทั้งหมด 14 ล้านน่าจะเยอะที่สุดแล้วมั้งครับผม แล้วก็ขอบคุณที่รับชมครับ วันนี้ก็ จบแล้วนะผมนะ เราก็จะได้ไอ้ฟีนิกซ์สล็อตเหมือนกับไอ้ที่ทำไอ้ที่ quest 5อันนะครับผมนะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย